ตอนแรกมาดีตอนแรกมาก็เหมือนจ้าขนูดีหรอกเลย
เหรอ
เออ
มันร้อนพี่กันแดดกันแดดกันแดดได้มัน
พี่สั่งเลิฟมาเก็บมาหน่อยเดี๋ยวว่างเหรอ
เออ
เดี๋ยวไปไหนแล้ววะ
ลมมีเป็นระยะระยะนะครับพี่น้อง การเดินทางบนขุนเขาเพิ่งเริ่มขึ้น
บอกพี่จะพาหลบแดดนะ
อืม
อ้อมตั้งสิบโลก็ได้พี่เอาหลบแดดนะ
นี่
เออตอนนี้ก็พ้นแล้ว ตอนนี้ชันชันโคตร อีกหน่อยก็จะเจอชันโคตรโคตร
พ้นอะไรน้อง น้องพ้นอะไรคะ
พ้นแดดนะครับ
แดดพี่เสก
พ้นแดดเฉย
พ้นแดดแล้วก็เข้าสู่ความชันอย่างเต็มรูปแบบ
ระหว่าง ทาง ทางลาบแต่ร้อนกับชันแต่ล่มพี่จะเลือกทางไหน
เอาชัน
ๆทันล่มว่ะ
เอาชันล่ม
เออ
เราชันร่มดีกว่าอย่างน้อยๆชันก็เดินช้าเว้ย
ยังไงชันก็เป็นเป็นต่ออยู่แล้วเพราะพ่อของพี่ชันตลอด
ค่อยๆเดิน ตอนนี้สวยมีหน้าที่ต้องควบคุมระบบการหายใจ อย่าไปเจรจามาก เชื่อพี่ไอ้เชื่อผม
พี่ พี่สวยตอนนี้พี่ต้องทำตัวให้สวยๆไว้จะได้มีแรง พวกผมจะได้มีแรง
พยายามควบคุมระบบการหายใจไว้ ใจเย็นๆสูดพอรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยปุ๊บหยุด
ร้อนมากมันร้อนมากอ่ะ
บอกทีมงานให้หยุด ถุงมือถ้าไม่จำเป็นก็อย่าไปใส่มัน เพราะมันจะทำให้เราอึดอัดมากขึ้น
ระบายอากาศไม่ได้อ่ะโอเค